สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ ไปดูกันว่าในเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆชาวธาตุไฟทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขความสมหวังหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีความรักที่ดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดพลังงานของคุณเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ยเรามีน้ำหอมนะคะ มหาเสน่ห์นะคะ เสน่ห์แห่งมนต์ขลังแล้วก็พลังแห่งความหอมนะคะ ละมุนมากๆเป็นกลิ่นกุหลาบขาวแล้วก็กุหลาบแดงนะคะ ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบเป็นพิเศษหรือใครอยากจะลองเปิดใจมาใช้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบก็ สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ รายละเอียดเราก็อยู่ใต้คลิปนะคะ อ่าชาวธาตุไฟนะคะ คุณได้ไพ่ แปดดาบเป็นอะไรหรือ แล้วก็ หกเหรียญนะคะเอามาสองอันเลย ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ได้ไพ่สิบเหรียญ หกไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่เดอะเวิร์นะคะ ชาวธาตุไฟ พลังงานของคุณเนี่ยสำหรับคนที่รู้สึกว่ามืดแปดด้านกับความรักนะคะ ไม่รู้ว่าเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นการตัดสินใจแบบหักดิบหักดิบไปเลยก็ได้นะ เช่นสมมติว่าโอเคถ้ามันไปต่อไม่ได้ เข้ากันไม่ได้ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุลมก็ได้นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทุ่มเท เป็นคนที่พยายามที่สุดเต็มความสามารถของคุณแล้วที่จะพัฒนาความสัมพันธ์หรือทำให้ความรักของคุณเนี่ยดีงามนะคะสำหรับคนที่คุณรัก แต่ ไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือหาแนวทางแก้ไขได้ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจหักดิบออกจากความสัมพันธ์นี้ ไปเฉยๆเลยแบบที่ไม่มีปุ๋ยไม่มีขุยก็ได้นะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟเนี่ย คุณเองเนี่ย คุณรู้นะว่าจริงๆแล้วคุณมีตัวเลือก คุณมีทางเลือกที่ดีกว่า ทางเลือกนั้นมันอาจจะเป็นทางเลือกของคำว่า อ่าอยู่คนเดียวก็ได้ ก็มีความสุขดี แล้วคุณก็ดูแลตัวเองได้นะคะ การที่คุณจะเริ่มต้นรักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณมันก็รู้สึกนะคะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณ ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นทำไมคุณถึงต้องมาทุกข์มาทรมานหรือมาอาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาต่อไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับมันมีความขัดแย้งกันตลอด คุณอาจจะไปซ้าย เขาอาจจะไปขวา อ่า ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปขวาเขา เขาก็อาจจะเลี่ยงไปซ้าย มันเหมือนกับมันแก้ไขไม่ได้ มัน มันแก้ปัญหาไม่ได้เลย คุณก็รู้สึกว่า เออ มัน มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยเพียงพอ มัน มันเหนื่อยเต็มที่แล้ว นะ คุณเต็ม คุณทุ่มเทเต็มที่แล้วเนี่ยจนไม่เหลืออะไรแล้ว ทั้ง ทั้ง เอ่อ ทั้งกาย ทั้งใจ แม้กระทั่งอ่าบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะที่คุณได้ทุ่มเทเนี่ยจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่เหลืออะไรแล้วอะไม่เหลือความรู้สึกดีๆเต็มที่แล้วเพราะฉะนั้น เลือกสิ่งที่หรืออะไรที่เป็นความสุขของคุณดีกว่านะคะ อาจจะมาโฟกัสที่การทำงานอิสระกับชีวิตมีความสุขมีความอิสระหรือบางทีอาจจะเปิดใจที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับใครบางคนก็เป็นไปได้อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะนะคะเพื่อนๆชาวธาตุไฟคุณอาจจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์รักกับชาวธาตุดินหรือบางทีก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองก็เป็นไปได้เช่นกันแต่อย่างน้อยๆตอนนี้เมื่อคุณได้หักดิบกับความรักนี้แล้วคุณก็จะมีความสุขหมายถึง ได้เรียนรู้คนที่ คนที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันงงกับชีวิตนะมันงงกับความรักไม่รู้จะไปต่อยังไงได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทุ่มเทได้พยายามเต็มที่แล้ว ตอนนี้การที่คุณหลุดออกมาเนี่ยคุณก็ไม่ได้ทุกข์อะไรนะคุณกลับมีความสุขรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยรู้สึกเหมือนมันอิสระนะคะสบายๆแล้วก็เออก็ปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งไปเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ อ่ะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวธาตุไฟอีกนะคะ โอ้ราชินีถือดาบ รู้สึกว่าคุณจะแกร่งมากขึ้น ใจแข็งเหมือนกับ เหมือนกับตัดสินใจว่าไม่มีทางที่จะเอ่อจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเมื่อตัดสินใจออกมาแล้วคุณเข้มแข็งมากคุณใจเด็ดมากแล้วคุณก็จะไม่เปิดใจให้กับใครบางคนที่คุณที่คุณตัดความสัมพันธ์มานะคะเพราะเขาอาจจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมันไปต่อไม่ได้นะคะ ไม่เห็นอนาคตก็ได้เลี่ยงไปเลี่ยงมาก็ได้โอ้โหเหมือน <laughs> เป็นเรียกว่าพ่อปลาไหลแม่ปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยตัดสินใจเออจบมันไปแล้วอย่าหวังนะว่าคุณจะเปิดใจให้หรือเปิดโอกาสให้คุณบอกว่าไม่มีทางนะคะใจแข็งมากๆด้วย The Moon ค่ะไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า อืมคือที่ผ่านมาเนี่ยทำไมคุณถึงได้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์แบบกระทันหันเพราะมันคลุมเครือเพราะมันไม่ชัดเจนมานานแล้วบางทีมันมีเอ่อความการปิดบังซ่อนเร้นไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมีลับลมคมในให้คุณสงสัยอยู่ตลอดเวลาให้คุณต้องคอยถามให้คุณต้องคอยจับผิด ให้คุณแบบมันเหมือนไม่มีความสุขมันไม่มีความโปร่งใสเลยอะค่ะคุณก็เลยแบบอืม คุณก็เลยตัดสินใจจบก็ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณนะการเริ่มต้นใหม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะคุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ไพ่เหมือนไพ่เดอะซันนะใบเนี้ยมันเหมือนมีพระอาทิตย์ขึ้นใหม่รุ่งอรุณของวันใหม่ของคุณนั้นจะต้องเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี นะคะ เชื่อนะคะว่าคุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่นะคะหนึ่ง สิบเหรียญกับหนึ่งไม้เท้ากับใครสักคนหนึ่งที่แบบว่า มีความมั่งคั่ง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณจะรู้สึกว่าสบายใจนะคะ สบายใจไม่ต้องมากดดันชีวิตของตัวเองนะคะ Transformation นะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่จริงๆ คุณ รู้สึกว่าในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองทุกๆเรื่องเลยนะในชีวิตของคุณ มันเหมือนกับอยู่กับพลังงานของคนเนี้ย เอ่อ อาจจะ drop ไปหมดเลยทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน คือเขาดึงคุณให้แบบว่ามัน แทนที่คุณเนี่ยจะสบายใจในเรื่องของความรัก แล้วมาตั้งใจทำงาน ตั้งใจหาเงินนะคะ ชีวิตมันจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า แต่คนคนนี้เป็นพลังงานที่คอยกดดันคุณ เอาแต่ใจ งอแง นู่นนี่นั่นจนคุณไม่มีสมาธิในการทำงานเนี่ย แล้วมันก็ส่งผลกับการเงินของคุณ การงานของคุณ จนทำให้ไม่สามารถที่จะ ชีวิตเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ คุณก็เลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์หักดิบ ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองสมัย จัดระเบียบชีวิตใหม่เลย การงานการเงินชีวิตของตัวเอง มันคือบทเรียนให้กับคุณเลยว่าถ้าคุณจะมีรักหรือจะเริ่มต้นรักกับใครเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณต้องการ safe zone ของคุณนะ พื้นที่ส่วนตัวของคุณด้วย มันคือบทเรียนที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเรียงลำดับความสำคัญในชีวิตของคุณเลยนะ ธาตุไฟนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคะอีกคะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้า อืม ได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ที่ความรักที่คุณเจอเนี่ย มันเหมือนมีแต่ความขัดแย้งนะ มีแต่ความขัดแย้งไม่ลง ไม่ลงตัว ไม่ลงรอยทะเลาะกันอะไรกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ยืนยันว่าการที่คุณจบความสัมพันธ์ตรงนี้เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่เนี่ย ไพ่ออกมายืนยันนะคะ ว่าถ้าคุณถามว่าคุณตัดสินใจถูกไหม คุณตัดสินใจถูกค่ะ ไม่เช่นนั้นชีวิตของคุณก็คงจะวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ ขัดแย้งกันไปหมดเลย มัน มันไปกันไม่ได้นะคะ มันไม่ลงตัวเลยอะค่ะ อืม ก็ดีแล้วเนาะ เริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะ หลังจากนี้นะคะ คุณจะโฟกัสที่การทำงานค่ะนะคะ Princess of Step นะคะ ก็คือ เอ่อ คือเด็กถือไม้เท้าไหม อัศวินไม้เท้าไหม เหมือนกันแหละนะคะ เอ่อ มาโฟกัสกับการทำงาน โฟกัสชีวิตใหม่ อะไรใหม่ๆในชีวิต นะคะ สามถ้วย มีความสุขกับมิตรภาพ มีความสุขกับเพื่อน มีความสุขคือใช้ชีวิตแบบอิสระ สมมติว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับใครเนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆแบบ คุณจะป้องกันเนี่ย คุณจะป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของคุณเนี่ยมากๆเลย คือตอนนี้ยังหวงความเป็นโสดอยู่ แต่ก็ยังรับนะคะในเรื่องของมิตรภาพนะคะที่ดี ก็อาจจะได้เริ่มต้น แต่จะ เหมือนกับว่าจะไม่ให้เขาคนนั้นมาก้าวก่ายนะคะ มาก้าวก่ายในชีวิตของคุณ คือมันเหมือนกับหวงความเป็นส่วนตัวมากๆเลยในตอนนี้ แต่ชีวิตมีความสุขไหม มีความสุขนะ สามถ้วยเนี่ย คุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนที่เข้ามาพยายามสานสัมพันธ์กับคุณ แต่คนคนนี้ก็คือเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยด้วยความบริสุทธิ์ใจนะ แต่คุณเองอาจจะอยากจะอยู่คนเดียวก่อน อยากจะเหมือนกับ ยังไม่อยากที่จะ อืม จริงจังอะไรกับความรักสักเท่าไหร่นะ ชาวธาตุไฟ ดูเหมือนต้องใช้เวลากับตัวเองมากๆเลยค่ะ แต่จะมีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาสร้างมิตรภาพที่ดีกับคุณค่ะ โอ้ ใช่สิคะ เพราะอะไรคะ เหตุผลที่ทำไมต้องเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณถูกเอาเปรียบ คุณถูกกดขี่ข่มเหง คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้น ไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลย ทุกข์ทรมานกับความรักมาอย่างแสนสาหัสเหมือนกันนะคะ ก็ไม่แปลกกับการที่เวลาที่คุณอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ย คุณมีความสุขมากๆ คุณอยาก เก็บโมเมนต์นี้ ความทรงจำที่คุณจะมีความสุขกับตัวเองนะคะ ไว้นานๆก่อน มันเหมือนอิ่มตัวน่ะ มันเหมือนยังไม่อยากมีใครอะไรทำนองนี้เนาะ แต่ก็ แต่ก็คุณก็จะได้รับพลังงานดีๆนะคะ จาก จาก จากใครคนนึงแน่นอนค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย การที่คุณ การที่คุณได้ออกมาจากพลังงานที่ ที่แย่ๆขนาดนี้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณนั้น สิบเหรียญเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆเลยกับตัวเองค่ะ คุณอยู่กับตัวเองไปก่อนนะ ถามว่ามีคนคบหา มีคนคุยได้ไหมได้นะ สามถ้วยขึ้นมาเนี่ยได้ แต่การที่คุณโฟกัสงานนั้นจะทำให้คุณร่ำรวย มันเหมือนกับถ้ายังไม่ได้มีแฟน ยังไม่ได้แบบมีใครจริงๆ คือเข้ามาแบบ เข้ามาแบบสานสัมพันธ์แบบจริงจังอะค่ะ เขาเรียกว่าอยู่เป็นโสดแล้วจะรวย <laughs> จริงๆนะคะ แต่ก็คุยได้นะ เป็นมิตรที่ดีได้อะไรได้ กินข้าวดูหนังฟังเพลงได้ แต่อาจจะไม่ได้เรียกถึงขนาดว่าเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แล้วคุณจะรวยนะ ธาตุไฟ มันเป็นช่วงเวลานะคะที่ตัวของคุณเองเนี่ย ต้องตัดสินใจ ตัดสินใจที่จะโฟกัส ตัดสินใจที่จะโฟกัสไป ไปทางไหนดีล่ะ มันเป็นเรื่องที่ ยังไงดีเนาะ คืออยู่คนเดียวถามว่าดีไหมก็ดี แต่ถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแบบโอ้โห มา มาแบบอยากสานสัมพันธ์กับคุณจริงๆเนี่ย คุณจะ คุณจะทำยังไงดี คือบางทีจะตัด ตัดเขาออกไปจากชีวิตเลย แล้วก็อยู่คนเดียวเลย แล้วก็เหมือนกับให้เวลากับตัวเองสักพักเนี่ย มันก็ทำได้ แต่คุณกำลังจะต้อง balance ว่าถ้าคุณ โอเค คุณก็โฟกัสกับการทำงาน โฟกัสกับการ ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณ แต่คุณจะสามารถที่จะดึงมิตรภาพดีๆตรงนี้ไว้ได้ไหม คุณ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจ แต่แน่ๆเลยชาวธาตุไฟนะคะ จะยังไม่ จะยังไม่ให้ใครเนี่ยเข้ามาในชีวิตมาในมาเต็มพื้นที่ของคุณค่ะ พื้นที่ส่วนตัวของคุณนะคะ อาจจะมีชาวพิจิกเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะ ชาวธาตุไฟ หรืออาจจะเป็น อ่า หรืออาจจะเป็นราศีมีนก็ได้ นี่ไพ่แปดดาบขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย เหมือนกันเลย มันเหมือนกับว่า ถ้าพูดในเรื่องของความรักเนี่ย คุณยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดตัดสินใจแล้วก็ทบทวนว่าคุณจะหนักไปทางไหน จริงๆต้องบอกว่าคนเราเนาะ บางทีถ้ามันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางเนี่ย มันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางเนี่ย ถ้าจะไปโฟกัสการทำงาน โฟกัสความมั่งคั่งด้วย แล้วก็ อ่า มันเหมือนกับสองฝักสองฝ่ายอะ ดูแลความรักไปด้วยกึ่งกึ่งกลางๆตรงเนี้ย บางทีเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้เราเนี่ย เหมือนกับพัฒนาความรักก็ช้า พัฒนาการงานการเงินก็ช้า แต่ถ้าสมมติว่า เออ ถ้าอยากจะโฟกัสไปในเรื่องของความรัก อ่า ในเรื่องของการงานการเงินมันอาจจะดู drop ๆลงสักนิดนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ต้องให้เวลากับความรัก หรือจะเป็นแบบนั้น หรือบางทีตัดสินใจว่าเอาความรักไว้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ทุ่มเทให้กับการทำงานไปเลย มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ สิ่งที่คุณกลัวที่สุดคือ การ เจออะไรเดิมๆอ่ะ มันยังเป็นอะไรที่ฝังใจ มันเป็นอะไรที่มันเป็นบทเรียนที่จะต้องทำให้คุณเนี่ยได้แบบคิดนะ แล้วคิดเยอะด้วยนะคะ ครั้งนี้คิดเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ ราชาถือดาบนะคะ ดูเหมือนกับว่าช่วงนี้ในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะแข็งแกร่ง คุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ มั่นใจในตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองได้ ยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ เอ่อ แต่เผอิญว่า เผอิญว่า มีคนเข้ามาเนี่ย อยากที่จะเป็นมิตรภาพกับคุณเนี่ย ซึ่งคุณก็มองว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละ ทีนี้มันเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณอยากจะเป็นตัวของตัวเอง นี่แหละนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกลำบากใจจังเลย แล้วคุณเองเชื่อนะคะว่าคุณเองก็รู้สึกสงสาร แล้วก็รู้สึกว่าคุณกำลังได้พบเจอกับคนที่ดีเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ค่อยพร้อมอะค่ะ ธาตุไฟ ธาตุไฟนะคะ คุณยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่นะ อ่า ไพ่อยากบอกอะไรคะ ถ้าอย่างนั้นอะ อยากเป็นเพื่อนกันไปก่อนแบบเนี้ย อยากเป็นเพื่อนกันไปก่อน อยากบอกอะไรคะ ไพ่ The Hermit คุณต้องการ คุณต้องการการเป็นส่วนตัว อยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ เอ่อ เหมือนกับเยียวยานะคะ สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณต้องการการเป็นส่วนตัวจริงๆนะ อ่า ส่วนตรงนี้เนี่ย คือต้องบอกว่า จริงๆ การที่คุณจะสานสัมพันธ์ต่อหรือไม่สานสัมพันธ์ต่อ คุณจะให้ความสำคัญกับความรักครั้งใหม่มากน้อยแค่ไหน จริงๆ energy ตรงนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะ ชาวธาตุไฟนะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ที่แน่ๆ ไพ่กำลังจะบอกว่า มันคือความรักที่ดีนะคะ กับคุณ กับคุณเลยแหละ คนนี้ นะคะ การตัดสินใจ การได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวธาตุไฟค่ะ อันนี้คือพลังงานของความอบอุ่น พลังงานของแสงสีทองที่สาดส่องมายังชีวิตของคุณ จริงๆคุณก็สามารถที่จะ ทำงานไปด้วย แล้วก็มีใครคนหนึ่งเป็นมิตรภาพไปด้วย คุณอาจจะมาโฟกัสที่การทำงานนะคะ ความสำเร็จในชีวิตของคุณอยู่กับตัวเองเนี่ย สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณอาจจะมีมี เอ่อ เขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กที่ทำให้หัวใจคุณฟู บ้างสักนิดหนึ่งก็ได้นะนะคะ จริงๆคุณได้ก้าวสู่มิติใหม่ในชีวิตของคุณเลยนะ ชีวิตรักนะคะ หรือว่าความเป็นตัวของคุณนั่นแหละ ได้ไพ่สองไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าคุณจะมองไปข้างหน้าอันแสนยาวไกลของคุณ คุณต้องคิด คุณต้องวางแผนกับชีวิตใหม่เลย คุณอยากจะ คุณอยากจะพิจารณาก่อน คุณยังไม่อยากที่จะใจร้อนที่จะตอบรับในความสัมพันธ์ใหม่ๆ ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะชาวธาตุไฟ เพราะที่ผ่านมาคุณคงเจอมาเยอะนะคะ แล้วมันดึงให้ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าล่าช้าเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองในเรื่องของหน้าที่การงานมาเยอะแล้ว ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะเริ่มต้น ให้กับทุ่มเทให้กับการทำงาน คุณก็ไม่แน่ใจว่าถ้าคุณให้เวลาเขาหรือว่าความรักเนี่ยคุณให้คุณให้เขาเรียกว่า connection ตรงนี้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะรับได้หรือเปล่า บางครั้งคุณก็อาจจะคิดมากก็ได้หรือจะปล่อยเขาไปก่อนเลย แล้วก็คุณมาโฟกัสที่ตัวเองเลย บางทีมันเป็นเรื่องที่คุณต้องคิดต้องตัดสินใจเนาะ เนี่ยค่ะ สองดาบกับสองดาบมาอีกแล้วนะคะ เออโอเคค่ะ ในเดือนมกราคมเนี่ย คุณตัดสินใจก่อนก็แล้วกันนะ ชาวธาตุไฟ ให้เวลานะคะ ในการตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับชีวิต เพราะบางทีต้องการที่จะอยู่กับตัวเอง การที่จะคบหากับใครมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งนะคะ ความรู้สึกของคุณนั้นด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละ คุณยังไม่พร้อมมากกว่า Chariot อาจจะมีชาวราศีกรกฎนะคะ เข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆชาวธาตุไฟ มองว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะจะเรียนรู้กับเขาดีหรือไม่ดีแบบนี้ค่ะ เพราะมันมีความแตกต่างกัน จะเหนื่อยอีกไหม การที่ คบคนนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนคนคนต่างภาษากันเนี่ย ต่างวัฒนธรรมกันเนี่ย หรือมีความแตกต่างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะไปกันได้ไหม จะลุยไปกันได้ไหม หรือคุณกังวลว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหมแบบนี้ค่ะนะคะ ยังไม่ค่อยมั่นใจก็ให้เวลาเขาก่อนกันแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นนะคะ ไปถามไพ่สักนิดนึงเนาะ ไปถามไพ่เป็นแนวทางให้คุณนะคะ คนที่ คนที่กำลังจะเข้ามาสานสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณเนี่ย อืม เป็นพลังงานความรักที่ดีไหม เป็นแนวทางให้กับ โอ้ย เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้า คุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะคุยกันลงตัวแล้วก็รู้เรื่องนะ อะไรก็ได้ คุณสามารถที่จะคุยได้ในอนาคตของคุณ คุณต้องการอะไร หน้าที่การงานของคุณ คุณอยากให้มันเป็นไปแบบไหน เชื่อว่าคนคนนี้เขาจะสามารถรอคุณได้ และจะเข้าใจคุณมากๆว่าคุณเจออะไร เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเปิดอกเปิดใจ คุยจุดประสงค์จุดหมายปลายทาง หรือความต้องการอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณในตอนนี้คุณสามารถปรึกษาคุยกับเขาได้ทั้งหมดเลยนะ คุณต้องเปิดใจที่จะคุยกับเขาอะค่ะ แล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เพราะบางครั้งการที่คุณคิดเองตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีคุณอาจจะพลาดคนดีๆไปก็ได้นะ เนี่ยค่ะ ได้ไพ่ The Empress คุณได้เจอคนดีนะ ได้เจอคนดี คนที่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณได้เจอผู้หญิงที่ดีมากๆ ซึ่งมองว่าคุณจะปล่อยให้เธอคนนี้หลุดมือไปเหรอ นะคะ The Empress เชียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพร้อมมากแค่ไหน คุณสามารถคุยได้ เขาน่าจะรอคุณได้นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายคนนี้บอกเลยนะคะว่าเขาจะรักคุณดูแลคุณให้เกียรติคุณนะคะ มันจะแตกต่างกับ energy ที่ผ่านมาเลย เขาจะยกย่องคุณนะคะ ให้คุณเป็นดั่ง The Empress ในชีวิตของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ควรพลาดเช่นกันนะคะ โอ้ไพ่ The Magician บางครั้งรักครั้งนี้อาจจะเป็นปาฏิหาริย์แห่งรักสำหรับคุณนะเพื่อนๆชาวธาตุไฟ จริงๆนะคะ อืม มองว่าคุ้มค่ากับการที่คุณจะเปิดใจ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเขานะคะ เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีสติปัญญาไหวพริบ เป็นคนน่ารักนะ เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วเชื่อนะคะว่าเขาจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีแต่ความสุข ทำให้คุณมีแต่เสียงหัวเราะนะคะ เล่นมายากลหรืออาจจะเล่นตลกหรืออาจจะอะไรก็ได้ คือเป็นคนตลกอ่ะ เป็นคนน่ารักอ่ะ เป็นคนที่จะเข้ามา สลัน <laughs> อะไรนะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ เรียกไม่ได้ ในชีวิตของคุณอ่ะ เอ้ย เอาเข้ามาสร้างความสนุกสนานเสียงหัวเราะอะไรให้กับคุณอ่ะ เนี่ย น่ารักมากๆ คุณจะปล่อยให้เขาผ่านไปเหรอ เห็นไหม เป็นคู่ฟัดคู่เหวี่ยงของคุณด้วย ชีวิตคุณจะได้ไม่เบื่อไง ห้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ <laughs> เหมือนก็เป็นคู่กัดด้วยบางครั้งก็เป็นคู่กัดนะ บางทีก็ยั่วประสาทยั่วอารมณ์คุณอะไรคุณเป็นคู่กัดกับคุณ แต่ชีวิตมันมีสีสันไง คุณจะได้ไม่เหงาไงนะ คุณจะได้ไม่เหงา คุณเปิดใจเถอะ คุณคบได้นะคนนี้นะคะ ได้อัศวินไม้เท้า เป็นงานเป็นการอยู่นะคะ ก็เวลาเล่นก็เล่น เวลาทำงานก็ทำงานจริงๆ คนนี้มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นคุณจะได้คนที่ เอ่อ มีแรงบันดาลใจในการทำงาน เข้าใจคุณ เวลางานก็งาน เวลารักก็รัก ก็แบ่งเวลาให้ถูกก็แล้วกันนะคะ คุณอาจจะได้เจอธาตุไฟเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ เขาเป็นคนที่น่ารักค่ะ ขอดูไพ่นะคะ Oracle Fairy Oracle นะคะ อยากบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้าง โอ้ Dark Moon คือที่ผ่านมาในชีวิตของคุณอะ มันก็แค่เป็นบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้พัฒนาเติบโตนะคะ ในชีวิตของคุณ คุณจะได้โตขึ้นไง เอ่อ อย่าให้พลังงานนั้นมันมามีผลกับชีวิตของคุณตลอดไป เพราะถ้าคุณไม่เจออะไรที่ คือถ้าเราไม่เจอสิ่งที่ไม่ดีมาเนี่ย เราก็จะไม่รู้ว่าเรากำลังจะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือการเรียนรู้ในชีวิตของคุณเพื่อให้คุณได้เติบโต ให้คุณได้รู้ตัวของคุณเองว่าคุณต้องการอะไร มันก็คุ้มค่านะคะ ก็ถือซะว่ามันคือประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้ความรักนะคะ ก็แล้วกัน มันคือการเติบโตเนาะ อย่าไปคิดอะไรมาก ตอนนี้คุณจงใช้ชีวิตแบบ แบบให้มีความสุขนะคะ มีความสุขเหมือนกับคนคนนี้ ให้คุณคิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนคุณ เขาเป็นเพื่อนที่ดี เขาเป็นคนที่สามารถ เอ่อ ให้คำปรึกษานะคะ ให้คำปรึกษาแชร์ประสบการณ์ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ และเขาคนนี้นะคะจะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีแต่ความสนุกสนานนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินค่ะ โอ้ มีความเป็น มีความเป็นแม่ของลูกนะคะ มีความเป็นคุณพ่อของลูก คุณแม่ของลูก เอา เอาเป็นว่าถ้าคุณเปิดใจให้กับคนคนนี้จริงๆนะ คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาถึงขั้นการแต่งงาน การมีครอบครัวนะคะ จริงๆค่ะ มันคือพลังงานความรักที่ดีมากๆให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟ นะคะ อืม คุ้มค่านะ คุ้มค่าที่จะเสี่ยง คุ้มค่าเสี่ยงจริงๆ อย่าถือว่าเป็นการเสี่ยงเลยค่ะ คุ้มค่าที่จะเรียนรู้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ คุ้มค่าที่จะเรียนรู้นะคะ ไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณเนาะ ชาวธาตุไฟกับความรักครั้งนี้ คุณอาจจะได้เจอกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองนี่แหละ ราศีเมษนะคะ จริง คนนี้เป็นคน คุณเป็นคน เอ่อ เป็นคนมีความมั่นคงในชีวิตมากๆ หน้าที่การงานดี ตำแหน่งหน้าที่การงานดี คุณจะภูมิใจในตัวของเขาด้วยนะคะ เอ่อ ไม่ธรรมดานะ เป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เป็นคนมียศมีตำแหน่ง ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย อาจจะเป็นหัวหน้าเลย เป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะคะ เป็นระดับ ซี อี โอ เลยนะคะ คนนี้ แล้วก็คือจริงๆต้องบอกว่า เขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่เข้าใจชีวิต เป็นคนที่เข้าใจความรัก นะคะ เป็นคนละมุน เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนติดตลกสักนิดนึงด้วย เพราะฉะนั้นคุณอยู่กับเขาแล้วเนี่ย คุณจะสบายใจนะ ชาวธาตุไฟ ก็ควรที่จะเปิดใจนะ จริงก็เชียร์นะคะ แล้วเขาจะคลั่งรักคุณมากๆด้วย คนนี้เป็นคนที่คลั่งรักนะ นะคะ เขาอาจจะสักชื่อของคุณ สักคำว่ารัก สักชื่อของคุณ หน้าตาของคุณ คือมันเหมือนกับว่าเขาคลั่งรักคุณมาก อะไรก็ คือเขาจะ take action กับคุณมากๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเปิดใจให้เขาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาคนนี้จะพยายามเอาชนะใจคุณให้ได้นะ เขาจะไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนค่ะ รักนี้คุ้มค่ากับการทุ่มเทนะคะ ถูกคุ้มค่ากับการทุ่มเทจริงๆเนาะ มันเหมือนกับ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแบบ อ่า กลายเป็นต้นรักเนี่ยที่งดงามนะคะ หอมหวานสวยงามสดชื่นแจ่มใส คุณคู่ควรนะคะ คุณคู่ควรกับความพยายาม แล้วก็คู่ควรกับการทุ่มเทของเขามากๆ สามถ้วยมาเยอะมาก อันนี้ก็เหมือนไพ่ อันนี้ก็เปรียบเสมือนไพ่สามถ้วยเหมือนกันนะ ไพ่มิตรภาพ ไพ่เพื่อน แล้วก็จริงๆก็ เมื่อกี้ก็ได้ออกมาแล้วด้วย คือสามถ้วยเนาะ ใช่ไหม ออกมาแล้วเนาะ ออกมาใบหนึ่งแล้ว อันนี้ก็ยังเป็นสามถ้วยอีก เหมือนความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นกึ่งมิตรภาพที่ดีนะคะ กึ่งเพื่อนกึ่งแฟน เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของกันและกัน มีความรัก มีความผูกพันกัน เป็นที่ปรึกษา คือเป็น เป็นทุกอย่างของกันและกันน่ะ มันจะแตกต่างจาก energy เดิมๆเนี่ย โดยสิ้นเชิงเลยนะ ชาวธาตุไฟ อ่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ อัศวินเหรียญนะคะ เปย์ทุกอย่างเลยคนคนนี้ เปย์คุณนะคะ รักแล้วก็เอาใจใส่ดูแลคุณ จริงๆก็ต้องบอกว่า ถ้ายิ่งคบกันไปเนี่ย ถ้าหากว่าคุณ อ่า ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้หวงพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของคุณนะคะ เวลาที่จะไปไหนเนี่ย เอ้ย ก็ไปด้วยกันนะ อะไรแบบนี้ค่ะ ไม่อยากทิ้งคุณไว้คนเดียวหรอกนะ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยตลอดเวลาเลย ถือว่าเป็นความรักที่ดีงามมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเจอในสถานการณ์ที่ในปัจจุบันนี้ถ้ามันรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่ดึงคุณไว้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปเติบโตทางหน้าที่การงานเติบโตทางการเงิน มีความสุขในชีวิตได้อย่างเต็มที่ การที่คุณจะหักดิบออกมาจบแบบไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ย ไม่ต้องมีเหตุผลอะไร เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่คุณตัดสินใจได้เลยว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ยนะคะ และการที่คุณตัดสินใจเบรกกระทันหันเนี่ย ก็มองว่าเป็นเรื่องที่เพื่อนๆชาวธาตุไฟเนี่ย การตัดสินใจของคุณนั้นไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของคุณด้วย โอเคเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะคะ